Awning ไม่เป็นไรค่ะให้ลูกค้าชม
นี่นะครับเนี่ย ปึ๊บ
อันนี้ยาวได้ถึง3 เมตรเลย
อันนี้ยาวถึง3 เมตรนะครับ ทีนี้ พอเฮียสุดถึง3 เมตรเสร็จแล้วเนี่ย เบียร์มาที่คนนึงแล้ว เดี๋ยวพี่ไม่พอ พี่ทำให้ละเดี๋ยวเฮียขยับรถก่อน เดี๋ยวผมจะ นะเอาให้สมจริงสมจังเลย เฮียจะตั้งแค่นี้ก็ได้ หรือจะเฮียสูงกว่านี้ก็ได้แต่เฮียต้อง หมุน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 แล้วก็ล็อก หมุนหมุนหมุนล็อกล็อกล็อกมาทางรถ
อันนี้สาธิตการกาง Awning นะคะ ให้ลูกค้าชม
เนี่ยมันก็จะตั้งได้เลย
เนื่องด้วยพื้นที่
ทีนี้ ไม่สูงไป
<laughs> รถมันจำกัด ก็เลยเปิด
ให้เฮียดูนะ
เพื่อ เข้าไปในบ้าน
นี่ครับเนี่ย ตรงนี้เฮียก็หมุนล็อกเลยครับทีนี้มันมีตัวนี้อีกครับ
แทน นี่
ดูนะเฮียนะ ฮึบ นี่
อ๋อตรงข้าม
แล้วใช้วิธีเดียวกันหมุนล็อก พอมันยันปั๊บจะหมุนล็อก อยู่แล้ว นะ นี่วิธีหนึ่งนะครับเฮีย ปึ๊บ อันนี้เฮียก็ใช้หมุนล็อกเหมือนกัน ยันเข้าไป เข้าไป
โทษนะคะพี่เข้าไปดูข้างในได้เลยค่ะ
แล้วเฮียก็ล็อก อยู่แล้ว ทีนี้ ยังไม่พอเราดูข้อใจ
อั นนี้กางเต็นท์นอนได้อีกเลย
นี่ เอาให้ตึงตามที่เราชอบเลยครับ
สวยงามมากโหติดแล้วเท่เลยอะค่ะ หล่อเลย สวยมากเลยค่ะ
ก็ได้เรามัดตรงนี้
โอเคเนาะ
นี่เฮียไม่เฮียอยากได้ตึงเฮีย
เดี๋ยวมีอะไรเรามาอัปเดตให้ชมกันอีกเรื่อยๆ พามาดูเต็นท์ติดแล้วหล่อ ติด Awning แล้วก็สวย สุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยวมีอะไรเรามาอัปเดตให้ชมกันอีกนะคะ เรื่อยๆ สวัสดีค่ะ